สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio ค่ะสำหรับใครนะคะที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาเปิดเงื่อนไขนะคะ เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะให้กับทุกท่านนะคะที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะในส่วนของคนที่เป็นเด็กนะคะผู้สูงอายุรวมไปถึงผู้พิการนะคะว่าจะได้รับเงินวันไหนนะคะเพราะว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังก็ได้แจ้งออกมาแล้วนะคะว่าจะได้รับเงินวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ ค่ะก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็จะมาเปิดเงื่อนไขนะคะการรับโอนเงินของกลุ่มผู้สูงอายุเด็กและก็ผู้พิการนะคะรวมจำนวนประมาณ13ล้านคนนะคะตามนโยบายเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะซึ่งก็จะเริ่มจ่ายเงินงวดแรกในเดือนมิถุนายนนี้นะคะสำหรับการช่วยเหลือดังกล่าวนะคะจะเป็นการช่วยเหลืออุดหนุนจำนวนเงินเดือนละ 1,000 บาทนะคะเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะจนถึงเดือนกรกฎาคมโดยเพิ่มจำนวนเข้าไปในส่วนของเงินสนับสนุนหรือเบี้ยต่างๆที่ผู้มีสิทธิ์แต่ละกลุ่มได้รับแล้วทุกเดือนดังนั้นผู้สูงอายุเด็กแรกเกิดคนพิการที่มีชื่อและได้รับเงินจากรัฐบาลตามระบบเป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องลงทะเบียนแต่อย่างใดแต่สำหรับผู้ที่ไม่เคยลงทะเบียนรับเงินช่วยเหลือใดๆของรัฐบาลขอให้ไปลงทะเบียนที่สำนักงานเขตหรืออบต.เพื่อให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องหาทางช่วยเหลือต่อไป ทั้งนี้เนื่องจากเดือนพฤษภาคมสิ้นสุดลงแล้วการจ่ายเงินช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางจะยกยอดของเดือนพฤษภาคมนะคะ 1,000 บาทนี้มาบวกกับเดือนมิถุนายนต่อไปดังนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไขการโอนเงินเลยนะคะ ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุนะคะผู้สูงอายุที่มีอายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไป ซึ่งมีจำนวนในระบบประมาณ 9.66 ล้านคนที่ปกติจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ โอนเข้าบัญชีธนาคารอยู่แล้วจำนวนตั้งแต่ 600 บาทสำหรับกลุ่มอายุ 60-69 ปีไล่ไปจนถึง 1,000 บาทสำหรับกลุ่มอายุ 90 ปีขึ้นไป จะทำการโอนเงินในวันที่ 10 มิถุนายนเป็นจำนวน 2,600 บาทถึง 3,000 บาท และก็จะทำการโอนในวันที่ 10 กรกฎาคมอีกจำนวน 1,600 ถึง 2,000 บาทตามเกณฑ์ของแต่ละคนนะคะ ต่อไปเป็นกลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะกลุ่มเด็กแรกเกิดนะคะอายุแรกเกิดจนถึง 6 ปีนะคะจากครัวเรือนยากจนที่มีจำนวนประมาณ 1.45 ล้านคนตามปกติจะได้รับเงินจากมาตรการอุดหนุน เพื่อเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอยู่แล้วประมาณ 600 บาทต่อเดือนซึ่งกรมบัญชีกลางจะโอนเงินตามกำหนดการเดิมในวันพุธที่ 10 มิถุนายนนี้บวกกับเงินช่วยเหลือมาตรการรวมเป็นเงิน 1,600 บาทนะคะก็จะทำการโอนเงินให้วันที่ 10 มิถุนายนเป็น 2,600 บาทและก็จะโอนในวันที่ 10 กรกฎาคมเป็น อีก 1,600 บาท ในส่วนของกลุ่มสุดท้ายก็คือผู้พิการก็จะมีอยู่ในระบบอยู่ที่ 2 ล้านคนนะคะตามปกติจะได้รับเบี้ยความพิการอยู่ที่800 บาทต่อเดือนอยู่แล้วนะคะซึ่งตามปฏิทินการจ่ายเงินของกรมบัญชีกลางก็กำหนดงวดการจ่ายเงินในวันเดียวกันกับเบี้ยผู้สูงอายุแล้วก็เด็กแรกเกิดนะคะอยู่ที่วันที่ ก็คือวันที่ 10 มิถุนายนนั่นเองนะคะโดยกลุ่มผู้พิการจะได้รับเงิน รวมเพิ่มเป็น 2,800 บาท จะโอนวันที่ 10 มิถุนายนเป็นเงิน 2,800 บาทแล้วก็จะโดยจะโอนวันที่ 10 กรกฎาคมเป็นเงิน 1,800 บาทนะคะ ค่ะสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ยังไม่เคยได้รับเงินมาก่อนนะคะหรือยังไม่เคยได้รับเบี้ยในกลุ่มเปราะบางนี้มาก่อนนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการและก็เด็กแรกเกิดนะคะที่ยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินหรือเบี้ยช่วยเหลือใดๆจะยังไม่มีชื่อและข้อมูลในระบบ รัฐบาลขอให้ไปติดต่อที่สำนักงานเขตเทศบาลหรือสำนักงานอบต.ตามภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยโดยกระทรวงการคลังและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ระบุว่ากำลังหารือถึงแนวทางช่วยเหลือกลุ่มที่ยังไม่เคยลงทะเบียนเหล่านี้ให้ได้รับความช่วยเหลือเช่นเดียวกันนะคะค่ะในส่วนของข่าวที่ต้าได้นำมาให้นะคะก็คือในส่วนของกลุ่มผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางทั้ง3กลุ่มนี้นะคะก็รอที่จะรับเงินนะคะซึ่งท่านจะได้รับเงินพร้อมกันกับเบี้ยช่วยเหลือที่ท่านได้รับในแต่ละเดือนอยู่แล้วนะคะซึ่งก็จะเป็นวันที่ 10 มิถุนายนนี้นะคะท่านก็จะได้รับเงินนะคะก็ยังคงเป็นกำลังใจให้เช่นเดิมนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางทั้ง3กลุ่มนี้นะคะในส่วนของใครที่ยังไม่เคยได้ลงทะเบียนเลยนะคะท่านก็ไปรัฐบาลก็ขอให้ท่านเร่งดำเนินการนะคะไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานเขตนะคะอบต.เทศบาลนะคะที่ตามที่อยู่ภูมิลำเนาของท่านเองนะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับคนที่กำลังรอรับเงินในส่วนของกลุ่มเปราะบางนี้อยู่นะคะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ